อดีตกาลดลมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งกำพร้าพ่อแม่อาศัยอยู่กับตายายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบริมน้ำโขง เพราะไม่มีพ่อแม่ ตายายจึงเรียกเขาว่าเจ้ากำพร้า สองตายายเป็นคนธรรมธัมโมใจบุญสุนทานเข้าวัดฟังธรรม และมักจะพาหลานกำพร้าไปวัดด้วยเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พวกเด็กๆรุ่นเดียวกันชวนเจ้ากำพร้าไปสาปลาวิดน้ำเพื่อจับปลาที่ห้วยใกล้บ้าน เจ้ากำพร้าจึงไปกับพวกเขาด้วย เมื่อทำคูกั้นเสร็จแล้ว ก็เริ่มวิดน้ำไปเรื่อยๆ พอใกล้จะแห้งได้ที่คูก็รั่ว พวกเด็กเขาก็เลยให้เจ้ากำพร้าไปนั่งขวางไว้ และนำดินมาปิดอัดถมจนน้ำหยุดรั่ว ซึ่งดินนั้นก็ถมเจ้ากำพร้าไว้จนมิดคอ เห็นแต่หัวโผล่ขึ้นมา เมื่อวิดน้ำจนแห้งและจับปลากันเสร็จแล้วคนอื่นๆก็พากันแบ่งปลากัน โดยไม่ได้แบ่งให้เจ้ากำพร้าและพากันกลับบ้าน ทิ้งเจ้ากำพร้าให้ติดอยู่ในคูดินนั้น เจ้ากำพร้านึกแค้นใจทั้งน้อยใจในความอับวาสนาของตนเอง แล้วน้ำตาของเด็กน้อยก็ไหลออกมา พลางพยายามค่อยๆ ตะเกียกตะกายจนพ้นจากดินที่ถมอยู่ ขณะที่น้ำกำลังไหลลงคืนสู่ที่เดิม สายตาของเจ้ากำพร้าก็เหลือบเห็นปลาหลดน้อยตัวหนึ่งดิ้นกระแดวกระแดวอยู่ในโคลน จึงรีบวิ่งไปประคองเอาสองมือกอบจับเอาปลาหลดน้อยตัวนั้นนำมาใส่ในกระโปงกะลามะพร้าวที่ใช้สาปลาแล้วพาปลาหลดน้อยตัวนั้นกลับเรือนและให้อาหารเลี้ยงดูอย่างดี ปลาหลดน้อยนั้นโตวันโตคืน เจ้ากำพร้าจึงนำไปเลี้ยงไว้ในโอ่งแทน เมื่อปลาหลดโตขึ้นมาก ไม่สามารถจะอยู่ในโอ่งได้ เจ้ากำพร้าจึงนำปลาหลดไปปล่อยในแม่น้ำโขง นำอาหารไปให้และพูดคุยกับปลาหลดนั้นทุกวัน ด้วยความรัก ปลาหลดนั้นโตขึ้นมากพอที่เจ้ากำพร้าจะสามารถขี่เล่นในน้ำได้ ทั้งสองเล่นน้ำด้วยกัน สนิทสนมกัน รักกันมาก อยู่มาวันหนึ่งปลาหลดได้พูดกับเจ้ากำพร้าว่าในใต้น้ำโขงนี้ มีถ้ำมหาสมบัติอยู่ ข้าจะพากำพร้าไปเที่ยวถ้ำนั้น และนำแก้วแหวนเงินทองมา เจ้ากำพร้าถามว่าแล้วจะไปได้อย่างไร ปลาหลดบอกว่าจะให้ขี่หลังมุดลงไป พร้อมกำชับว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม อย่าดิ้นให้ขี่หลังหลับตาอยู่นิ่งๆ เจ้ากำพร้าก็ทำได้ตามนั้น เมื่อลงไปถึงถ้ำ เจ้ากำพร้าพบเห็นแก้วแหวนเงินทองมากมาย เจ้ากำพร้าเอ่ยปากขอจากเจ้าของที่มองไม่เห็น แล้วถือติดมือมาแค่นิดเดียว ด้วยไม่มีใจอยากได้มากมาย เพราะมันเป็นของใครก็ไม่รู้ เจ้ากำพร้ากล่าวขอบคุณปลาหลดที่พาไปถ้ำมหาสมบัติ และนำสิ่งของที่ถือติดมือมาไปให้ตายายพร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ฟัง ตายายทราบเรื่องก็ชมว่าดีแล้วที่ไม่มีใจละโมบเอาของเขามาเยอะๆ ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวตายายและเจ้ากำพร้าก็มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น เด็กคนหนึ่งเพื่อนบ้านของเจ้ากำพร้าสงสัยจึงไปรบเร้าถามเอาความจริงจากเจ้ากำพร้า เมื่อทราบเรื่องแล้วก็รบเร้าต่อให้เจ้ากำพร้าไปขอร้องให้ปลาหลดพาตนไปถ้ำมหาสมบัตินั้น เจ้ากำพร้าทนต่อการรบเร้าไม่ได้ จึงทำตามนั้น ปลาหลดเห็นแก่ความเป็นสหายกับเจ้ากำพร้าจึงยอมพาไปแล้วพูดกับเด็กคนนั้นว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม อย่าดิ้นให้ขี่หลังหลับตาอยู่นิ่งๆ เด็กคนนั้นรับปากว่าสบายมาก บังเอิญว่าวันนั้นเกิดพายุ ฟ้าตกหนัก เด็กคนนั้นได้ยินเสียงอื้ออึง สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งไม่ไว้ใจปลาหลด สงสัยว่าพาไปผิดที่หรือเปล่าจึงลืมตาขึ้น และดิ้นอย่างแรงด้วยความกลัว ปลาหลดเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่รักษาคำพูด ไม่อยู่นิ่งๆ จึงสลัดเขาออกจากหลัง เด็กคนนั้นเพราะตนเองไม่มีบุญ มีความแต่ความโลภและไม่รักษาคำพูดสัญญาที่ให้ไว้กับปลาหลด จึงถูกกระแสน้ำโขงพัดพาไปและขาดใจตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอิจฉาริษยาและละโมบเป็นสิ่งที่ไม่ดี